เอาง่ายๆเลยคิดว่าพี่จะหาสาวได้
ไม่ได้
ไม่ได้ผมแต่ถ้าพี่ปัดเป๋อย่างงี้ได้
ทำไมวะ
ผมว่ามีสิทธิ์ ผมไก่บ้าคน500ถ้าพี่หาสาวมานั่งได้เอาอย่างนี้เลยจบ
เอาว่าล่ะ
เอาดิเต็ม10
เต็ม10ไปเท่าไหร่อ่ะ
อู้
เพราะหล่อเกินให้กี่คะแนนครับ
ดูผมดิ ป้า
เลยอุ้ยเฮียเฮียเฮีย
เราเข้าไปมุกไหนวะ ท่านครับท่านครับ
คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีเจตนาเหยียดหรือบูลลี่ใดๆทั้งสิ้น โปรดดูคลิปนี้ด้วยความสนุกนะครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่า รักทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมโตพาซ่ากันเช่นเคยครับผมวันนี้ครับเราก็ยังอยู่กับตัวแรงตัวเดิมเวฟ 125i นะครับผมคันนี้แต่งไปประมาณแสนกว่าบาทนะครับแต่บอกแฟนไปว่าแต่งไป 5,000 เอาเป็นว่าวันนี้นะครับก่อนชมก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งกันด้วยนี่เอาจริงๆเราเคยออกคลิปคันนี้ไปแล้วนะครับแล้วก็เราลงคลิปไปเมื่อวันเสาร์ใช่ไหมวันนี้วันพุธก็น่าจะลงคลิปนี้พอดีเลยแต่วันนี้ทุกคนคือแบบแผนของเราอ่ะตอนแรกอ่ะเราจะไปรับสาวใช่ป่ะแต่วันนี้เสาร์วันเสาร์อ่ะก็เลยแบบเอาว่าถ้าหาได้ก็ลงนะถ้าหาไม่ได้ก็รับผู้ชายแทนละกัน
หาไม่ได้หรอกพี่
ทำไมอ่ะ
คนน้อยผมไปดูมาแล้ว
เดี๋ยวเข้ามานี่ดิไอ้สองคนนั้นเข้ามานี่ดิ
หาไม่ได้หรอกคนน้อยคืออีกอย่างเลยสำคัญเลยหน้าพี่มันดุเกินน่ากลัว
ทำไม เอาหน้ามันดุเหรอ
ถ้าเป็นผมเนี่ยโอ้โหหาง่ายเลยบ้าป่ะเรา
ไอ้บ้าสมึงว่าถ้ามึงขับคันนี้มึงว่ามึงหาสาวได้ปะ
ทำไมยังไม่ได้อะ
ไม่ได้อยู่แล้วคือหน้าพี่น่ากลัวเกินไปคือหน้าพี่น่ากลัว
อย่างเท่นะครับอันนี้อย่างเท่นะครับ
อันนี้อยู่ที่หน้าแล้วไม่ได้อยู่ที่อะไรเลย
เกินไป อยู่ที่หน้าอันนี้ไม่อยู่ที่หน้าคือรถ
แต่งตัวเป็นธีมอะไรเนี่ย
แต่งตัวธีมวัยรุ่นอภิชาติฟาร์มครับ
เฮ้ยแต่เสื้อนี่คือเท่เลยนะเนี่ย
อ๋อเรื่องพิชาติฟาร์มหมอ
อันนี้เสื้ออภิชาติฟาร์มของแท้แล้วครับ
ของแท้เหรอ
ใช่ของแท้ครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่จะไปสั่งซื้อของแท้นะครับผมนี่เป็นอะไรครับ
ของแท้เหรอ
ครับผม
ปัดเป๋หน่อย
มันเป๋เดี๋ยวนี้เขาฮิตไง
ปากแดงอ่ะปากแดงอ่ะ
ปัดเป๋ คือแล้ววันนี้พี่รับไม่ได้ขึ้นมาจากคือพี่ต้องปัดเป๋ทันที
คุณแผนเลยไปเวคุณแผน
อันนี้เอาง่ายเดี๋ยวกูบัตรเป๋ขับเลย
ปากเป๋แล้วจริงๆต้องปากแดงอ่ะได้เลย
อย่าดูคนที่ภายนอกให้ดูคนที่จิตใจใช่ใบหน้า
เอาไผ่บ่ได้เยอะไผ่บ่ได้หลำไผ่บ่ได้ทำไม่
เอาครับทุกคนวันนี้เอาง่ายๆเลยคิดว่าพี่จะหาสาวได้หรือเปล่า
ไม่ได้
ไม่ได้
ทำไมวะ
ผมเวียนดูมาแล้ว
วันนี้คนน้อยเนาะ
ไม่ได้
คนน้อย
แต่ถ้าพี่ปัดเป๋อย่างงี้ได้
ผมว่ามีสิทธิ์
ก็แสกกลางยังโดนเทไง
ถ้าปัด
แล้วปัดเป๋ก็โดนเท
ไปเหลืออะไรอ่ะ
โอ้ พี่ไม่เห็นใน TikTok อ่ะตอนนี้ปัดเป๋กำลังมา
จริง ปัดเป๋มาแล้วแต่ คืออีกอย่าง
ขาดอย่างเดียวเลยปากแดง
ปากแดงปากอย่างเดียวเลยปากแดง
ปากแดงปุ๊บมีสาวนั่งเลย
มีแน่นอน
จริงปะ
จริง
จริง
รอกูเลย
เอาจริงอ่ะ
นี่อยู่
โอ้โหเอาจริงด้วย
나의 두 눈을 감으면 떠오르는 그 눈.
เฮ้ยโอ้
เอาต้องเต็มระบบอยู่แล้ว
กล้องครับกล้องดู
จั บก่อน
กล้องจับหน้าก่อน
อันนี้ผมเชื่อว่าวันนี้พี่ได้สาวแน่ๆ
ได้แน่นอนถ้าทรงเนี้ย
ได้สาว เอาอย่างนี้ไม่ได้ดิพี่อุตส่าห์ลงทุนแต่งตัวทาปากขนาดนี้ปัดเป๋ด้วยมีอะไรพี่หรือเปล่า
ผมไก่บ้าคน500ถ้าพี่หาสาวมานั่งได้เอาอย่างนี้เลยจบ
เอาว่าล่ะ
เอาดิ
แล้วถ้าได้อ่ะ
ก็
ถ้าได้ผมก็ให้คนละ 500ขอแลกนิดนึง
คนละ 500 1,000 2 คน
แรกเลย
เอาไอจีสาวคนนั้นมาให้ผมเอาไอจีสาวคนนั้นมาให้ผม จบ
เอาจบก็พี่ได้1,000ไอ้บาสได้ไอจีคือเจ้าเจ้ากันจบ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวตอนนี้ผมขอไปหาก่อนแล้วกันว่าจะมีสาวให้ผมหรือเปล่านะ
โอ้แต่ทรงนี้ได้แน่นอนเลยดู โอ้โหหลงโอ้โหหลงอย่างนี้หลง
หลงอะ คือหาทางไม่เจอแล้วนะ
พิซซ่าไบเบเล่
ถ้าพี่แต่งอย่างนี้ผมไม่เดินด้วยละ
ทำไมวะ
ก็สาวไปหาพี่หมด
เอาแน่นอนอยู่แล้วโอเคครับทุกคนไปก่อนที่พี่อย่าลืมไปกด subscribe ช่องแฝดสยองโมโตมาซ่าด้วย
ผมครับผมครับ
ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย พี่สาวครับอันนี้ขออนุญาตให้คะแนน
เอาให้คะแนนหน่อยให้คะแนนหน่อย
คือแบบวัยรุ่นไปชาติฟาร์มนี้พอจะวัดใจสาวมอกรุงเทพได้ไหมครับ
เต็ม 10อ่ะเต็ม10
เต็ม10ไปเท่าไหร่อ่ะ
ให้12
เพราะหล่อเกิน
เฮ้ยเห็นไหมบอกแล้วเชื่อผมดิเชื่อผมดิ
อันนี้ให้กี่คะแนนครับ
เต็ม10ไปเลยค่ะ
เห็นไหมเห็นไหม
2 คน 2,000นะ
เขาไม่ได้อวยพี่นะเขาไม่ได้อวยพี่เข้าใจว่าเขาเห็นกล้องแต่เขาไม่ได้อวยพี่นะ
แต่ซ้อน2ได้นะคันเนี้ย ไปกับพี่ไปน้อง โอเค โอเคทุกคนแบบผมหาสาวไม่ได้อันนี้คือแบบผมหาไม่ได้จริงๆว่ะตอนนี้คือแบบคนน้อยมากอะผมก็เลยแบบผมไม่กล้าเข้าไปหาแบบคนเยอะๆผมต้องหาแบบเป้าหมายที่แบบผู้หญิงเดินคนเดียวก่อนแล้วมันจะเสร็จโจรผมแน่ผู้หญิงเดินคนเดียวใครเขาจะเดินคนเดียววะ ใครโอ้โหคนเยอะอะ <laughs> ไปตรงไหนดีวะทุกคนช่วยผมคิดหน่อย แบบที่คนน้อยๆเดี๋ยวผมไปดูตึกแสกดีกว่า ตึกแสกน่าจะมีเพราะว่าตึกแสกอะส่วนใหญ่แบบเด็กนักเรียนจะมีชมรมไงมีทั้งชมรมดนตรีที่ผมเคยเข้าอะนะแล้วก็มีแบบตึกมันแบบน่าถ่ายรูปอะไรเงี้ยเผื่อจะมีเดี๋ยวไปดูก่อน นี่วันเสาร์อะทุกคนมันเลยแบบไม่ค่อยมีสาวอะขอโทษด้วยนะทุกคนกลัวคลิปนี้ไม่ได้ลงจังเลยโอ้ยสองคนนี้น่ารักจัด ไอ้สองคนนี้น่ารักจัดโคตรน่ารักแต่ว่าเขาอยู่กันสองคนอะผมไม่กล้าว่ะเฮียเป็นยูทูบเบอร์จริงปะเนี่ย เฮ้ย เอาไงดีวะ มืดแล้วด้วย ไอ้เหี้ยเราไม่อย่างแรงอ่ะบอกเลยใครดีวะ สาวไหนเด็ดๆบ้างเดี๋ยวผมกำลังหาที่สาวแบบตัวจริงอุ้ยเชี่ยคนนั้นก็ได้อ๋อเขาถ่ายรูปอยู่อ๋อเซ็งว่ะ มันไม่ค่อยมีใครแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมวนไปดูตึกแสกก่อน ไม่ค่อยมีใครเลยว่ะ ตอนนี้คือแบบไม่เห็นใครเลยอุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยคน โอ้ยโคตรดีเดี๋ยว ผมเจอแล้ว นักศึกษามากรุงเทพที่จริงใจอุ้ยน่ารักเกิน แต่ผมเห็นแค่ข้างหลังเลยเมื่อกี้ โอ้ยเหี้ยไม่กล้า ทุกคนผมไม่กล้าว่ะทำไงดีวะ ไอ้เหี้ยผมไม่กล้า ผมกลัว เราเข้าไปมุกไหนวะแป๊บนึงนะ กูเดี๋ยวเขาไปมุกหน่อยดีวะ เชี่ยเพื่อเงิน1,000ครับ ท่านครับท่านครับ อันนี้เขา ชื่ออะไรครับ
หนูเหรอ
ใช่ครับ
ชื่อแป้ง
ชื่อแป้งทำอะไรอยู่ครับ
กำลังถ่ายรูปส่งอาจารย์อ่ะ
อ๋อท่านส่งอาจารย์
ถ่ายรูปแบบวิวอะไร
อ๋อส่งอาจารย์นี่อยู่ปีไหนครับเนี่ย
ปีสอง
ปีสองอ๋อผมก็เคยเรียนมาโฟโต้อ่ะใช่ไหม
หรอ
มันต้องถ่ายคนด้วยเปล่า
ถ้ามันต้องถ่ายคนด้วยอ่ะพี่เป็น
เป็นแบบให้ได้นะ
ได้เหรอ
<laughs> ได้เอาปะล่ะถ้าให้ผมเป็นแบบก็เป็นได้ <laughs> ได้เลยไว้ผมมาดีครับผมมาดี
ก็เนี่ย
จริงอันนี้คือเรียนจุดตัดเก้าช่องอยู่ปะเนี่ยใช่ไหมเห็นไหมผมเคยเรียนมาอันนี้ชื่ออะไรนะครับ
แป้ง
ชื่อแป้งอันนี้ไปไหนต่อครับเนี่ย
เดี๋ยวจะไปหน้ามอ
ออกไปหน้ามอผมไปส่งได้นะ
ไปส่ง
อ่า
คันนี้เหรอ
ใช่ทำไมไม่ทำไม
ก็มันน่ารักดี
อ๋อน่ารักแต่แบบผมก็ทรงนี้ไงแต่รักจริงไง <laughs> เฮ้ยตอนแรกตกใจว่าที่ผมเข้ามา
ตกใจงงมากได้ยินเสียงท่อมาแต่ไกลเลย
<laughs> เฮ้ยเมื่อกี้ผมวนไปหลายรอบมากเลยนะ
โอ้อยากได้แบบว่าถ่ายคนอะพี่เป็นแบบให้หนูหน่อย
ถ่ายคนเหรองั้นเดี๋ยวขอทอดหมวกก่อน
ถ่ายกับรถก็ได้นะเอาจริง
ถ่ายกับรถเหรอโอเคได้ได้ พี่ได้ปะล่ะ
วิ ได้นะ
อุ้ยคืออะไรอ่ะ
อุ้ยฟันเป๋มาเลยอะ
แต่ว่าผมขอถ่ายคลิปไปด้วยได้ไหม
ถ่ายคลิปด้วยเหรอ
ใช่ได้ไหมถ้าแบบว่าเอาไปลงช่องอะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้ได้
ได้ใช่ไหม
ได้
เย่อันนี้ไม่ไหวกล้องผมก่อน
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ตื่นเต้นมากเลยตอนแรกไม่กล้าเข้ามาแล้วเมื่อกี้เสียงสั่นด้วยคือตอนเนี้ยแบบว่าเพื่อนผมอ่ะมันบอกว่าถ้าผมมามีผู้หญิงซ้อนอ่ะมันจะให้ผม1,000
ฮะ
ใช่เพื่อนผมมันบอกอย่างงี้
ให้พี่
ใช่ <laughs> เดี๋ยวพาไปส่งหน้ามอดีกว่า โอเคครับอันนี้เคยมานั่งมาก่อนหรือเปล่า ทรงนี้ไม่เคยเหรอ ขึ้นมาเลยครับ ขึ้นได้ขึ้นโอเคแล้วเนาะ
โอเคแล้วค่ะ
โอเค
แล้วหนูเจอเพื่อนปะเนี่ย ถ้าเจอเพื่อนหนูเขินเลยนะ
<laughs> เพื่อนอยู่ไหน
เพื่อนแซวแน่เลย
เพื่อนอยู่ไหนอ่ะ
เพื่อนอยู่หน้ามอไง
อ๋อ
อ๋อไม่ได้ไปทางนู้นหรอ
อะ
ไม่ได้ไปทางนู้นเหรอ
อ๋อเดี๋ยวผมพาไปทางลัดครับเดี๋ยวผมพาไปทางลัด
ทางลัด
ใช่
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวผมพาไปทางลัดดีกว่า
ทางลัดเหรอ
ใช่มันจะมีทางหนึ่งที่ถึงหน้ามอไวกว่าก็คือการไปหลังมอมันจะไวกว่า
จริงปะเนี่ยหลอกหนูไปไหนปะเนี่ย หลังมอไว้
โหดูดิมีแต่ <laughs> คนมอง
นี่มีแต่คนมอง มีแต่คนมอง
<laughs> คนมองเหรอไม่จริง
บอกว่ารถที่แบบเสียงดัง
เขาไม่บ่ายเราด้วยเหรอ อันนี้อยู่ปีไหนนะครับ
ปีสองอันนี้ถามรอบที่สามแล้ว
อ๋อปีสอง เรียนคณะอะไรอ่ะ
เรียนนิเทศค่ะ
อ๋อนิเทศเรียนคณะเดียวกับผมเลยแต่ว่าผมปีสองเหมือนกันเชื่อปะเนี่ย
ไม่น่าใช่นะ
<laughs>
ไม่น่าใช่นะ
ใช่ครับผมไม่ได้หลอกอยู่แล้ว
นี่พี่ไปหน้ามอจริงปะเนี่ย ไม่น่า
ใช่นี่แหละหน้ามอกำลังไปอยู่เดี๋ยวเพิ่งรีบร้อนสิมันยังไม่ถึง
ถ้าพี่พาหนูไปผิดทางหนูจะลงนะ จะลงนะ
<laughs> ไว้เราจะได้ละลายพฤติกรรมกันไงไหนๆก็เพิ่งเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
หน้ามอเหรอ
ใช่นี่แหละหน้ามอ
เฮ้ย
<laughs> พุ่งปะ
รถอย่างแรง
รู้ป่ะทำไมผมถึงปัดเป๋
ทำไมอ่ะ
เพราะแสกกลางแล้วมันโดนเทไง
โอ้โห ปัดเป๋ไม่โดนเทเหรอ
ไม่โดนแล้วปกตินี่มีเรียนวันไหนบ้างครับเนี่ย
ปกติหนูมีแค่อังคารกับพฤหัส
อ๋ออังคารพฤหัส
ใช่ ทำไมหน้ามอมันไกลจังเนี่ย
แต่ <laughs> เฮ้ยแต่ตอนแรกที่ผมเข้าไปอ่ะผมแบบนึกว่าจะไม่คุยกับผมแล้วนะ เพราะแบบปกติผู้หญิงน่ารักเขาไม่ค่อยคุยกับคนแปลกหน้าไง
เบลลี่ไง
อ๋อ เอ้าแล้วมาถ่ายรูปคนเดียวแล้วแฟนไม่มาด้วยเหรอหรือไง
ไม่หนูไม่มีแฟนถ้าแบบหนูมีแฟนหนูก็แบบว่า
เอาจริงปะเนี่ย เอาตายแล้วไม่มีแฟนเป็นไงผมขับเวฟแต่ตากล้องผมดูครับขับรถอะไร
พาแฟนมาถ่ายด้วยแหละ
นี่ผมไม่ธรรมดาเนี่ยมีตากล้องด้วย นี่เดี๋ยวผมทำอะไรให้ดู
อะไรอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
ว้า
เครื่องมันแรงปะ
เครื่องคันนี้เหรอ
เออ
จับให้ดีแล้วกัน จับยัง
แรงจริง โอ้ยคนมองเนาะ
โอ้โห
คนมอง
อันนี้เขามองผมหรือมองใครวะเนี่ย ถึงแล้วครับหน้ามอ
ไหน
นี่แหละ
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ ไม่ใช่หน้ามอแล้ว อะไรเนี่ย ไปส่งหนูหน้ามอก่อน
มาหมกอะไรจ้าโทษทีขายดีขายดีนะคะคงสวยอ่ะพรุ่งนี้มาใหม่อีกทีเดี๋ยวป้าแถมฟรีนะคะคงสวยอ่ะได้ไหนอ่ะได้ทานรักใส่พงใส่ผักจัดหนักคงสวยอ่ะแต่อาหมวยไม่ชอบกินผักป้า ผมเดี๋ยวตักผักทิ้งหน้ามวยอ่ะบางกอกอาจจะโชคดีขายดีนะ
นี่แหละถูกแล้วตรงนี้แหละ ตรงนี้ถูกแล้ว ลงเลยครับถึงแล้วครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
ถึงแล้วผมถึงจริง
อะไรเนี่ย พี่เอาดีๆไปส่งหนูหน้ามอ
ก็นี่แหละผมถึงแล้ว
อะไร
เพราะจริงๆแล้วอ่ะ ผมคือเจ้าของบริษัท
我们不一样，每个人都有不同的境遇。
ไปส่งหนูหน้ามอก่อน
เหตุผลที่ผมมาหลังมออ่ะคือมันมีคนท้าผมว่าถ้าผมแบบได้คนซ้อนได้คนซ้อนอะไรเงี้ยเขาจะให้ผม1,000อ่ะ
อ่ะ นี่เหรอนี่เหรอพี่
อันนี้ผ่านปะ
ได้นี่อย่างเงี้ย
ได้เลยอะ
อย่างงี้พี่ได้เงินผมแล้วเนี่ย
โอนมาแล้วนะครับเพย์เบอร์เดิม
เดี๋ยวผมโอนให้
อันนี้ถือว่าสำเร็จนะ
เห็นป่ะ คือผมให้นี่พิซซ่านี่ปัดปุ๊บปากแดงเห็นป่ะอย่างเงี้ยพี่ได้ป่ะ
ได้แล้วเดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดเป็นประธานบริษัทเดี๋ยวไปส่งน้องเขาก่อน
เออ แล้วที่เราตกลงกันไว้อะที่ว่าแบบว่าผมให้พี่500แล้วผมจะได้อะไร
แล้วหนูได้อะไรแล้วหนูได้อะไร
เขาต้องไปส่งแล้ว
หนูได้อะไรล่ะ
เดี๋ยวไปส่งเขาก่อนเดี๋ยวค่อยเคลียร์กันโอเคงั้นเดี๋ยวขอเป็นประธานบริษัทขอเปลี่ยนชุดก่อนแล้วเดี๋ยวไปส่งนะครับ
เอาส่งก่อนโอเค
โอเคครับเดี๋ยวผมไปส่งนะครับเพราะจริงๆแล้วผมคือ ประธานบริษัท我们不一样不一样แค่ดูขัดเลยครับเพื่อความปลอดภัยอันนี้เดี๋ยวผมไปส่งหน้ามอนะครับคุณผู้หญิงขอบคุณคุณผู้หญิงมากที่มากับผม
โอเคค่ะ โอ้โห แดดเวลานี้แล้วก็เปิดทำไมเนี่ยเปิดทำไมก่อน
ฮะก็คือเราคือประธานบริษัทเนี่ยเดี๋ยวเขาไม่รู้
โอ้โห ปิดเถอะ
จะปิดเนาะ
ปิดเถอะ ปิดเถอะร้อนมากเขาก็คงงงว่าแบบเราเปิดทำไม
เขาเดินงงวะ มองว่าปุยยะ
อย่าดิตกใจ
ไปเดี๋ยวผมไปส่งหน้ามอนะครับ
โอเคค่ะ
ผมไม่เคยเจอเลยอ่ะ
หนูเรียนแล้วหนูก็แบบว่ากลับคอนโดเลยไง
อ๋อคอนโดเลยคอนโดอยู่พัมปะเนี่ย
ไม่ค่อย อยู่แถวๆนี้แหละ
อ๋อแถว
จะไปส่งที่คอนโดหรือเปล่า
ได้ครับวันนี้ไปถึงนะอยู่ที่ว่าจะให้ไปหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ได้นะ
มองว่าปุยยะ ไปครับ
ใจเย็น ใจเย็นๆนะไม่น่ากลัว
ตรงนี้แล้วกันเนาะจะได้ต่อรถข้างห้น้าได้เลย
ได ขอบคุณนะคะ
ไม่เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวผมไปเปิดประตูให้
อุ้ยน่ารักมากเลย
ไปขอทอดสูตรก่อนเขิน
กอดทำไมลงไปเลย CEO ไม่ใช่หรอ
โอ้ยกลัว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 
เป็นประธานบริษัท
คนเยอะคนเยอะ
ประธานบริษัทอย่ากลัว
อุ้ย รอให้คนนี้ไปก่อนแล้วกัน ครับนี่แหละแล้วมีคันมารับแล้ว
คุณครับ ฉีก
เดี๋ยวเจอกันวันอื่น โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็อยากจะบอกว่าก็ส่งน้องแป้งเรียบร้อยแล้วนะครับหูยเยี่ยมน้องน่ารักจัดเอาเป็นว่าใครที่อยากให้น้องแป้งมาออกอีกนะอุ้ย เฮีย ลืมทิ้งคอนแทค ชิบหายละ โอเคครับทุกคนนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับอย่างที่บอกนะครับการแต่งตัวไม่มีผลนะครับรถไม่มีผลนะครับผลที่อยู่ของมันเนี่ยคือจิตใจข้างหน้าตาของผม
我们不一样，每个人都有不同的经历。
ตกลงอะไร
ที่เราตกลงกันไว้อ่ะ
ตกลงอะไรล่ะ
เชื่อว่าพี่ต้องได้มาแน่ๆคุณทำแบบนี้กับผมไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวส่งไอ้ถ้าอยากดูไอจีก็ไปติดตามที่ช่องโมโตพาซ่านะครับ
แล้วไปคือผมเสีย500คือผมแจกให้ทุกคน
อย่าลืมนะใครที่มีทรงเชงนะครับที่ใจถึงพอที่จะขับมารังสิตโดยไม่โดนยึดก่อนนะก็ทักมาที่ Facebook หรือ IG ผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะจัดให้เพราะว่าวันนี้คนมันน้อย
คนน้อย
เรียกน้อยนะครับผม
แต่ก็ไม่น้อยเท่าไหร่นะก็ใช้ได้นะ
มองโย
ก็มองเยอะแต่วันไหนเอามาเยอะจะจัดดีกว่าวันนี้คนเยอะจะจัด
ใช้ได้ ทรงเชง 100%
ทรงเช้ง
คันนี้แต่งเป็นใส่นะครับบอกก่อน
ทรงเช้งรับสาวสุดเช้งนะ
โอเคครับอย่างที่บอกคลิปนี้ดูเพื่อความสนุกสนานนะครับผมดูความบันเทิงอย่าดราม่านะครับผมการแต่งตัวหรืออะไรก็แล้วแต่บุคคลนะครับผมใส่ของแท้ทั้งตัวนะครับผมงั้นสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
บันเทิงเท่านั้น